นี่วันพระจริงๆเออวันนี้ที่สิบเอ็ดแล้วสิบสองวันพระ
เขาบอก อ๋อ วันนี้สิบเอ็ดเนาะ
ใช่ นี่กินนมวะนี่ลูกสาวซื้อมานี่
จ้าถามแล้วบอกว่าไปเที่ยวตลาดมาว่าอย่างนั้น
อืม พาน้องไปซื้อเสื้อ
มีมีผู้คนมาขอโชคขอลาภว่าจ้ะนี่
มีมี
บ่
แต่วันนี้ยังไม่มา
อ๋อวันนี้ยังไม่เห็นมาเลย
ใช่
อืม
เมื่อวานก็มาจากปรางกู
บ่ มาจากปรางกูได้โชคได้ลาภได้บ่
อืม ก็ได้แล้วไป
ผู้ใดถมที่นี่บ่นี่
ตายาหาถุง
อ๋อบ่อ๋อ
ตายาเป็นคนลงดินนี่ว่าสองสองข้างนี่น่ะสามหมื่นยังไม่ได้จ่ายเลย
บ่ จะจะสร้างบ้านบ่คะนี่บ่ <chuckles>
ก็ว่าจะย้ายแกออกมาทางนี้
ย้ายไหน
นี่
อ๋อย้าย
ย้ายแกออกมาทางนี้นี่
อ๋อย้ายศาลจะย้ายศาลมาทางนี้อีกบ่
จ้า
อ๋อ
กันสิบเก้าสิบเก้า
ถึงไหนแล้วอาจารย์สมุดไหนครับ
บ่ ผู้ใดว่า
จำยา
อ๋ออาจารย์ยาเห็น
เป็นสิบเก้าในต้นกล้วยอ่ะ
เนอะ เห็นเป็นสิบเก้าต้นกล้วยบ่
นั่นแหละ
งวดก่อนสิบเจ็ดตรงๆเลยงวดหลังมาสิบเก้า
อ๋องวดก่อนสิบเจ็ด
งวดก่อนเจ็ดหนึ่งเลย
บ่อยู่ต้นกล้วยบ่ค่ะ
ต้นกล้วยนั่นน่ะ
อ๋อ
งวดนี้ชี้ขึ้นเดี๋ยวสองอัน
บ่
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ หนึ่งหนึ่ง
<laughs> นั้นชี้ขึ้นสองยอดนั่นน่ะ
บ่
ปลายชี้ขึ้น
อ๋อเดี๋ยวจะไปส่องดูเนาะพอดี เอฟ ซี เขาบอกว่า แอดมินีถ้ามาที่หลักกิโลให้ไปส่อง อ่าตัวเลขที่ต้นกล้วยด้วยว่าอย่างนั้นนะคะ ออกไปแล้วเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้าบอกค่ะ
ใช่
โอ้ อันนี้บอกว่าชี้ชี้ขึ้นบ่
ชี้ขึ้น
อันนี้ชี้ขึ้นตรงๆเลยนะ
ตรงๆเลย
บ่หัวปลีบ่
ไม่ไม่ไม่ยอดยอดนั่นแหละยอดยอดนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเห็นเห็นแล้วค่ะนี่ เนาะ
ใช่
ยอดยอดใช่
งวด
งวดเจ็ดหนึ่งมันโตกันเลย
งวดนั้น งวดเจ็ดหนึ่งบอกตายาบอกเจ็ด
โตกันมาเลย ผมมา
ทางนี้บอกว่าเจ็ดเอาอะไรมาใส่เอาหนึ่งค่ะอันงั้นมองดูว่าหนึ่งจริงๆทางนี้ก็พูดกับตายาว่าหนึ่งจริงๆเจ็ดหนึ่งจริงๆพองวดที่หนึ่งเก้าแกบอกว่า
จ้ะ อืม อืม
ปลายออกอีกอันนี้หนึ่งพอดีมันฉีกฉีกตรงกลางใบใบตองมันขาดมันฉีกอย่างนี้เหมือนเลขเก้าเลยบอก
จ้ะ อืม
อันนี้เก้ามันบอกว่าหนึ่งเก้า
โอ้โฮ
เจ้าตัวมันเขียนไว้แต่ไม่ได้ซื้อ
ดาพรเอาไปซื้อ
<chuckles>
ถูกเลย
เจอ
พูดทำไมอายปากเขาบอกว่าอายคนอื่น
บ่
<laughs>
เขาไม่ซื้อเขายังพูดเลยป้าสถาพรแกยังพูดตายาเลยพูดทำไมอายเขา
เออ <chuckles>
ไม่อายเขาแล้วก็ถูกเหรอ
<laughs> ไม่อายเขาหรือไงบอกเลขแล้วไม่ซื้อพูดตัวเองแล้วก็ไม่ซื้อ
<chuckles> อา
อืมป้าก็ซื้อ <laughs> ลูกสาวโทรมาจากนครปฐม
ดวงไม่มี ดวงไม่มี
บอกว่าเลขหนูอย่างงั้นอย่างงี้เขาก็ซื้อเลขลูกสาว
อืมก็เลยได้
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
บ่
เขาไม่ได้ซื้อเลขเขาเขียนไว้ข้างบนข้างล่างเขียนไว้เลยแต่ไม่ได้ซื้อเอา
อ๋อ อืมหนึ่งเก้าเสียดายมาก
หนึ่งเก้ากับห้าหกแกเขียนไว้อยู่
บ่
ใช่ มันออกหกห้าแกเขียนไว้ห้าหก
อืม จ้ะ
ไม่ได้ซ้ำเขียนไว้ข้างบนข้างล่างแต่แกไม่ซื้อ
งวดนี้ งวดนี้ยังบ่เขียนบ่นี่
บ่บ่บ่ฮู้ยังบ่ฮู้
<laughs> เขียนแล้วเขียนแล้วก็บ่ซื้อเนาะ <laughs> เอะเดี๋ยวไปดูต้นกล้วยกันเนาะค่ะเนาะ
เขียนแล้วก็ไม่ซื้อ๊ จ้ะ
ต้นกล้วยนะคะอ่าเดี๋ยว ตามแอดมินีไปเด้อ
มารยาทดีไว้ขับรถแล้วยกมือไหว้ ไว้ขับรถมาแต่
ตามแอดมินีไปนะคะที่ศาล เลขจานยาบอกว่า อาเขียนไว้หนึ่งเก้านะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยนะคะ อ๋อบอกว่าหนึ่งหนึ่งก็คืออย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่ มันม้วนม้วนมาพร้อมกันแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ย ก็เลยตีซะว่าหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าสองหนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่งหนึ่งบวกกันเป็นสองสอง สองหนึ่งประมาณนี้นะคะแอดตีให้ก็แล้วกันหรือว่าท่านผู้ชมจะตี จะตีเอาก็ได้นะคะนี่ สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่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 งสอง สองสองหนึ่งแบบแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขต้นกล้วยนะคะก็ ก็ตีตีเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามันขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ไล่เลี่ยกันเลยนะคะความสูง นะคะ ต้นกล้วยนะคะ ที่หลักกิโล เดี๋ยวทีนี้แอดจะให้ท่านผู้ชมนะคะส่องดูนะคะที่ต้นกล้วยเนาะก็ตามที่ เอฟ ซี ขอมานะคะ เอฟ ซี ขอมาว่า อยากให้แอดมาส่องที่ต้นกล้วยนะคะเนาะแอดก็ไม่รู้นะคะมาส่องตาม ท่านผู้ชมนี่แหละเนาะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนนะคะ อ่าเบิ่งเอาเด้อนะคะเนาะ ดูด้วยนะคะดูด้วยสายสายตาตัวเองนะคะเมื่อ เมื่อกี้แอดก็ให้อ่าดูยอดของต้นกล้วยแล้วนะคะนี่สองต้นนะคะ แล้วก็มี ยอดนะคะ มันม้วนม้วนม้วนยังไม่ยังไม่อันนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ยังไม่เออ เขาเรียกอะไรเนาะ อาแอดจำไม่ได้แล้วไม่พูดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มันยังม้วนม้วนอยู่เนาะ มันยังไม่คลายเอ้ยมันยังไม่คลายนะคะ
เฮ็ดหยังบ่ปิดสันวะ
อืม
สาวบ่
นี่ก็ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะที่ต้นกล้วยอ่ะเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ แอดอย่าหาว่าแอดงมงายเด้อนะคะ เอฟ ซี ขอมานะคะ
ฮู้เด้อฮู้เด้อ
ก็ไม่ได้งมงายนะคะเพราะว่า บางครั้งนะคะ
ฮู้ฮู้มีเงินแล้ว
ที่ต้นต้นกล้วยต้นอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้ามีตัวเลขขึ้นก็จะออกมาให้ เห็นแล้วก็ให้โชคให้ลาภด้วยนะคะเนี่ย
บ่บ่ ปัดเลยดิ
อ่ะ แคปไว้นะคะแคปแคปแคปนะคะ มองเห็นบ่น้อเนาะ มันย้อนแสงนะคะเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแอดมินีมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ท่านผู้ชมมองด้วยตา สายตาของตัวเองเด้อนะคะอ่ะเห็นตรงไหนนะคะก็แคปไว้นะคะ โอ้ยร้อนนะคะ เออโอ้ย นี่ ค่ะที่หลักกิโลนะคะ อ่ะเพิ่งได้มาอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ มาส่งให้ท่านผู้ชมดูเป็นที่เรียบร้อยนะคะตายาย
หนึ่งแปดหนึ่งลิง
อะไร
แปด
เลขต้นกล้วย
เออ เล็กหนึ่งย่องอ่ะเลขแปดตีมูลเลขหนึ่งตั้งก้อย
ก็มันเรียงกันเนาะมันเรียงกันดีมากเลยสวย
เออเออ
อ๋อหนึ่งแปดหนึ่งบ่
แต่ยาว่าอย่างนี้
อ๋อตายาบอกว่าอย่างนี้อาจารย์ยา
อืม
แต่ว่าเลขต้นกล้วยที่แม่ค้าพูดนะ ว่าอะไรนะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เนาะ หนึ่ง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 บวกกันก็เป็นสอง
บวกกันอีก
ค่ะเพราะมันเรียงกันสวยมากเลยเนาะ
เอา
อืม
เย็นหนึ่งหนึ่งด้วย
เนาะหนึ่งหนึ่งด้วยสองหนึ่งด้วย
อืม
เออ
เขียนเยอะก็เยอะฮะเนาะ
เยอะแหละ
เออ
หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ สองอีกตัวหนึ่ง
หนึ่งสอง
จะประมาณนี้แหละไม่เยอะหรอก
เฮ้ย
ถ้าท่านใดที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน เพราะว่าเห็นอย่างนี้เนาะ ที่ต้นกล้วย
ท้ายแล้วก็ท้ายยอดมันรอบนี้
ถ่ายแล้วจ่ายอดเนี่ยเพราะว่าเขาขึ้นมาได้สวยงามมากเลยเนาะ
เออมันยังไม่ออกมันยังไม่ออกเลย
เนี่ยขึ้นมาพร้อมกันนะ
ออกมาตรงๆเลยรอบนี้นะ
จ้ะ ค่ะจารยานะคะก็ได้ให้แนวทางเด้อว่าหนึ่งแปดหนึ่งไม่ฟันแต่ว่าให้หนึ่งแปดหนึ่งนะคะแล้วก็เลขต้นกล้วย ต้นกล้วยก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะคะเพราะว่าขึ้นมาเรียงกันเนาะ ขึ้นมาเรียงกันก็เป็นหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งบวกกันก็เป็นสองหนึ่งสอง นะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกก็ไม่รู้นะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ โชคดีกันแล้วกันนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก นะคะ พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นานๆแอดได้มาที่นะคะ ได้มาทีก็ เอฟ ซี ก็บอกว่าให้มาส่งให้พอดีเลยนะคะ มาก็ อ่าส่งให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ ที่อยากดูนะคะ ที่อยากเห็น นะคะ ตัวเลขต้นกล้วยก็มีประมาณนี้นะคะ ขอให้ อ่ารวยๆก็แล้วกันนะคะ รวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ